ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท โกแก่ ยามาฮ่า แพนด้าฮอลิเดย์ เสนอ
早上好，这个星期我们还在中国四川省。ค่ะน้ำพึ่งบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็เพิ่งบอกว่าน้ำพึ่งยังคงอยู่ที่ประเทศจีนมณฑลเสฉวนค่ะ และตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งน้ำพึ่งก็อยู่ที่จิวไจ้โกค่ะ วันนี้เราต้องเดินทางกลับไปที่เฉินตู เฮ้ยนึกถึงการเดินทางนะคะ มันยาวไกลมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งเราก็ต้องกลับในระยะทางยาวไกลเช่นเคยนะคะ แต่ระหว่างทางค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้แวะเที่ยวด้วยเย้
เผลอแป๊บเดียวนะคะ การเดินทางเที่ยวละไมไปจิ๋วไจ้โกก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เช้านี้เราก็จะออกจากจิ๋วไจ้โก เพื่อเดินทางกลับไปเฉินตูอีกครั้ง แต่ก็จะแวะพักเที่ยวตามจุดสำคัญสำคัญต่างๆก่อนนะคะ ระหว่างนี้น้ำผึ้งขอฆ่าเวลาด้วยกิจกรรมสนุกๆกับลูกทัวร์บนรถกันไปพลางๆก่อนก็แล้วกันค่ะ
在哪里，在哪里牵挂你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。
รอรอ ผู้ฮัลโหลผู้ชายคนนี้ เป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด
<laughs>
ระหว่างทางกลับนะคะ เรามาแวะเที่ยวเลือกซื้อสินค้าขึ้นชื่อของทิเบตกันก่อนที่ซอนจูแห่งนี้ค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งซื้อขายหินทิเบตที่ขึ้นชื่อ เชื่อกันว่าหากใครมีหินทิเบตพกติดตัวไว้ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มีโชคลาภเข้ามาในชีวิตค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญอธิบายให้เรารู้ถึงการเลือกหินทิเบตว่าจะเป็นของแท้หรือไม่นั้น จะดูแบบไหน แหม ดีจังค่ะ คราวนี้เวลาไปเจอวางขายที่ไหน เราจะได้ดูเป็นเนาะ สำหรับใครที่เดินทางไปมาระหว่างเฉินตูกับจิ๋วจ้ายโก ก็ต้องผ่านเมืองนี้ค่ะ เมืองหน้าด่านที่มีชื่อว่าเมืองซงพานค่ะ
ระหว่างทางนะคะเราก็ได้มาเที่ยวกันหน่อยค่ะ ตรงนี้นะคะตอนตอนที่เราเดินทางไปที่จิ๋วใจโกเนี่ยเราก็ ผ่านบริเวณนี้ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราต้องรีบเดินทางไปใช่ไหมคะเราก็เลยไม่แวะและบริเวณนี้นะคะก็เป็นเมืองโบราณค่ะเรียกว่าเมืองทรงพานค่ะมีกำแพงเมืองด้วยอุ้ยบึกบึนมาก คุณโจค่ะให้คุณโจเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเมืองนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
เมืองสงพันนี้นะอยู่หลายสมัยหนึ่งพันหนึ่งร้อยปีที่แล้วราชวงศ์ถังนะประเทศจีนนะกับทิเบตยังไม่ได้ร่วมเป็นประเทศเดียวกัน
ค่ะ
นะเสร็จแล้วทิเบตก็อยู่ฝั่ง ภาคตะวันตกนะเสร็จแล้วก็จากที่นี่ก็เป็นด่าน ของระหว่าง จีนกับทิเบตเป็นชายแดนนะครับเราดูสององค์นี้นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผู้ชายก็เป็นหัวละเผ่า คนทิเบตเนี่ยว่าทรงจางการผู้นะอันนั้นก็ องค์หญิงเหวินเฉิงกงจูและสองคนแต่งงาน แต่งงานเสร็จแล้วก็จีนกับทิเบตก็เป็นครอบครัวกัน
ส่วนด้านนี้เป็นอนุสาวรีย์กษัตริย์ทรงจ้านการปู้แห่งทิเบต กับองค์หยินเหวินเฉิงแห่งราชวงศ์ถัง ที่เป็นผู้ที่นำความรู้และศิลปะรวมถึงพุทธศาสนาเข้ามาในทิเบตค่ะ ชาวทิเบตนะคะจึงรักและศรัทธาต่อทั้งสองพระองค์มาก ก็เลยสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ และที่นี่เป็นเมืองหน้าด่าน แถมยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าชื่อดังในอดีตอีกด้วยนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือกำแพงเมืองจีน และประตูเมืองเก่าค่ะ
โอ้โห นั่งรถกันจนเมื่อยเลยนะคะ นี่ตั้งหลายชั่วโมงค่ะ กี่ชั่วโมงล่ะ ประมาณสิบกว่าชั่วโมงทีเดียวเลยนะคะ และตอนนี้ก็ค่ำแล้วก็มาถึงที่เฉิงตู ได้เวลาทานอาหารมื้อค่ำกันละค่ะ เขาบอกว่านะคะ มื้อค่ำนี้เนี่ย เผ็ดร้อนซ่า เป็นสุกี้เสฉวนค่ะ ถ้างั้นน้ำผึ้ง เราลองไปชิมกันดีกว่านะคะ รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ เผ็ดร้อนซ่าเนี่ย
ในมื้อเย็นนี้เราก็มารับประทานสุกี้เสฉวนกัน ซึ่งเสน่ห์ของสุกี้เสฉวนนั้นจะมีเอกลักษณ์แตกต่างจากสุกี้ที่อื่นๆ แม้กระทั่งของบ้านเราเอง คือความเผ็ดร้อนจัดจ้านของน้ำซุปในหม้อสุกี้ ที่ผสมปรุงรสชาติด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศมากมาย โดยเฉพาะพริกไทยเสฉวน ที่มีความเผ็ดร้อนติดปากไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ พอลองชิมแล้วน้ำผึ้งให้สามคำค่ะ เผ็ดร้อนซ่า แบบติดปากเลยล่ะค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
มาเที่ยวเฉินตูไม่พ้นที่จะมาแวะซื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่ออย่างบัวหิมะที่ร้านเป่าสู้ถังค่ะ นอกจากบัวหิมะแล้วยังมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนช่วยบำบัดรักษาอาการต่างๆอยู่หลายชนิด แล้วเราจะรู้ถึงสรรพคุณของแต่ละอย่างนั้นได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะที่นี่เขามีเจ้าหน้าที่ชาวจีนที่พูดภาษาไทยได้ชัดมากๆ คอยอธิบายให้ฟังอยู่ค่ะ
เวลาก่อนนอนล้างหน้าให้สะอาดนี่นะคะทาทานี้หน่อยนะคะนวดเบาๆหน่อย
หลังจากที่เราได้ไปชมบัวหิมะกันแล้วนะคะ เรายังพอมีเวลาเหลือก่อนที่เราจะไปที่สนามบินค่ะ เพิ่งก็เลยพาลูกทัวร์นะคะ มาที่วังแพะเขียวค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นสำนักใหญ่ของลัทธิเต๋า เอ๊ะจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะ ต้องตามน้ำพึ่งเข้าไปชมกันแล้วค่ะ อุ้ยไปไหนกันหมดแล้ว อ้าวไกด์อยู่นี่อ่าไกด์รออยู่ค่ะ
ที่นี่นะคะสร้างขึ้นสมัยก่อนราชวงศ์โจวเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว มีวัฒนธรรมผสมผสานระหว่างสองศาสนาค่ะ คือลัทธิเต๋ากับศาสนาพุทธเข้าไว้ด้วยกันอย่างดีเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญยังเป็นพระตำหนักที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเฉินตูอีกด้วยล่ะ
เมื่อกี้นะคะไกด์บอกว่าถ้าน้ำพึ่งเข้าไปข้างในที่เป็นเรียกว่าเป็นห้องที่มีพระอยู่เนี่ยนะคะ กล้องถ่ายรูปหรือว่ากล้องวิดีโอเข้าไปถ่ายไม่ได้เลย ฉะนั้นเดี๋ยวพึ่งต้องขอตัวเข้าไปข้างในนะคะ สงสัยว่า <laughs> ต้องขอกล้องไว้ตรงนี้นะ
ภายในวังแพะเขียวประกอบไปด้วยตำหนักสำคัญต่างๆ ได้แก่ ตำหนักหลินจู่ ตำหนักเฉียนคุน ศาลายันแปดทิศ ตำหนักถังอ่อง ตำหนักซานเซิน
จะเห็นได้ว่ามีคนจีนแล้วก็ชาวต่างชาติมาที่นี่ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเยอะมากเลย มีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆเลยค่ะ ตามน้ำพึ่งมาเลย
และที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือ ตำหนักซานเซินที่มีแพะทองเหลืองศักดิ์สิทธิ์สองตัวตั้งอยู่นะคะ โดยสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์เชงค่ะ
เห็นแล้ว พอเขาเดินไปนะคะ ก็จะต้องไปนี่ค่ะ ไปทำอะไรกับเจ้าแพะตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะต้องมาลูบๆคลำๆแพะกันทุกคนเลยนะคะ แพะนี่ก็จะมีสองตัวนะคะ ทางด้านนี้ด้วยและทางด้านนี้ ต่างคนก็ต่างไปลูบไปคลำแล้วก็ไปตั้งจิตขอพรนะคะ
ชาวจีนเชื่อว่าถ้าหากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบริเวณไหนนะคะ ให้นำมือไปลูบแล้วจับส่วนนั้นของแพะ แล้วจะหายป่วยทันทีเลยล่ะค่ะ ดูสิคะ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวพากันมาลูบ น้ำผึ้งและทีมงานเองยังขอลูบด้วยเลย
แพะตัวนี้นะเขาเป็นมังกร
ค่ะ ค่ะ
ล่าเป็นม้า
ค่ะ
อ่าเท้าเป็นเสือ
ค่ะ
เสด็จหางเป็นงู
ค่ะ
นะตูเป็นกระต่าย อ่าทั้งหมดมีสิบสองราศีอยู่ร่างเดียวกันและคนที่นี่เขาเอ่อเชื่อว่าแพะตัวนี้นะมีพลังนะและคนไหนมีที่ไหนไม่สบายไปรูดที่นั่นเสร็จก็รูดตัวเองด้วยและจะได้สุขภาพแข็งแรงครับ
จากตำหนักซานเซินมาถึงตำหนักด้านในสุด เป็นตำหนักหลังแรกที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงค่ะ ชื่อว่าตำหนักโต้หมู่ มีอายุถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยล่ะค่ะ
เป็นไงจ้าวันนี้ลมเย็นไหมโมโม่
มาแล้วจ้าพี่น้อย
อ้าว จ้าเกดนี่ไง
ตัวโชคลาภเนี่ยนะ
ใช่แล้วโมโม่เนี่ยกินแต่เฉพาะลาบข้าวเหนียวส้มตำเลยเกดตั้งแต่เลี้ยงมา
โอ้ว่าแล้วถึงดังบี้
โอ้โหเมาส์มอยหมา
<laughs> เอ้าเออลืมบอก พี่พึ่งไลน์มาอีกแล้ว
โหรู้สึกว่าตั้งแต่ไปจีนนี่พี่พึ่งไลน์มาตลอดเลยคราวนี้ว่าไงเนี่ย
ตลอด ตลอดตลอดอ่ะ
อืม
วันนี้จะเดินทางกลับไทยแล้วนะจ๊ะแต่ก่อนไปสนามบินแวะมาไหว้พระทำบุญขอพร ที่วังแพะเขียวเขาบอกว่าที่เนี่ยมีแพะให้ลูบแล้วก็ขอพรสุขภาพจะได้แข็งแรงจ้า
จริงเหรอของพี่ขอบอก
อืม
ลูกหมาพี่เนี่ยนะให้โชคให้ลาภเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยอวัยวะส่วนไหนลูบส่วนนั้นเลยจะเกต
จริงเหรอ
แล้วจะหายอ้าว พี่จะโกหกทำไม
เชื่อเหรอลองรูปแล้วถ้าหัวใจอยู่ตรงไหนล่ะเจ็บป่วยทั้งหัวใจอ่ะ
อ้าวเหรอมานี่พี่เป็นคนรักสัตว์ต้องแหวะก่อนแหวะ
อยู่ไหน โอ้ยอย่าอย่า
แหวะ แล้วลูก
อุ้ยหัวใจแข็งแรง
เป็นไงโอเคไหมเออ
เออเชื่อคนง่าย
ปอดลิ้นปี่ก็มีเอาไหม
ก็รู้สึกประทับใจมากที่กับธรรมชาตินะคะที่ผ่านผ่านมาเที่ยวแล้วก็ประทับใจที่แรกนึกว่าจะต้องเหนื่อยจะต้องเดินเยอะจะต้องอะไรซื้อออกซิเจนอะไรเพื่อนบอกมานะมันโหดโหดลำบากลำบากแต่พอมาจริงแล้วไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะนับว่าเป็นบุญมากเลยนะคะได้มาทริปนี้เนี่ยค่ะสะดวกสบายทุกอย่างเลย
จิ๋วไจ้โกวก็สวยค่ะ สมกับเป็น ที่ลือว่าเป็นสวรรค์บนดินค่ะ
อยากจะมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งจิวจ่ายโกแต่ว่าพอมาเจอของเที่ยวละไมไทยแลนด์จะพามา ก็ใจนึกเลยว่าเอ้ยต้องต้องต้องน่าจะมานะเราลองดูมาเจอคุณน้ำผึ้งแล้วก็ประทับใจเพราะว่ามีความเป็นกันเองอย่างมาก อย่างตอนจะถ่ายรูปเนี่ยขอให้ขอให้บอกขอให้เรียกไม่มีการปฏิเสธทุกครั้งการเที่ยวครั้งนี้ก็คิดว่า พวกเราทุกคนก็สนุกนะครับมีความประทับใจ
สนุกมากค่ะ
สวยครับจิ๋วใจโกสวย
เหนื่อยแต่คุ้มค่ะ
ถ้าใครยังไม่ได้มาก็ ก็ลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ไปเที่ยวที่จิวจ่ายโกก็ธรรมชาติสวยงามมากขอบคุณคุณน้ำผึ้งอะค่ะที่ได้พาเรามาเที่ยวนะคะมาดูความสวยงามของเมืองจีน
ค่ะสนุกมากเลย
ก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้จัดอย่างมาก โดยเฉพาะ คุณน้ำผึ้งและคณะให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ ดูแลเป็นอย่างดีครับขอบพระคุณมากครับ
ก็จริงๆนะครับครั้งนี้นะครับไปจิ๋วใจโกได้ทุกอย่างครบเรียบร้อยไปกับพี่ปูนะครับก็คือได้ทุกอย่างเรียบร้อยเลยพิเศษมากครับเที่ยวสนุกสนานนะครับขอบคุณมากนะครับ
และแล้วทั้ง ห้า วัน สี่ คืนกับเที่ยวละไมไปจิ๋วไจ้โกของเราก็จบลงด้วยความสุขที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆ น้ำผึ้งและทีมงานต้องขอขอบคุณลูกทัวร์ทุกท่านที่มาร่วมเดินทางพร้อมกันครั้งนี้ แล้วถ้าหากใครอยากจะมาร่วมสนุกแบบนี้ก็ต้องติดตามรายการของเรานะคะ ว่าน้ำผึ้งจะจัดทริปสนุกๆพาคุณผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวที่ไหนกันอีกค่ะแต่ตอนนี้คิดถึงประเทศไทยซะแล้วสิคะ แล้วเจอกันใหม่ที่เมืองไทยนะคะ ใจเจียนค่ะ
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน